โอ้โหวันนี้มีทีมงานน้องเบลขอบสนามแมนเน็ตมาอยู่ด้วยนะครับ อีกหน่อยนี่อาจารย์ฝั่งนู้น ใกล้เสร็จแล้ว เดี๋ยววันนี้มาดูบอลที่ The Legend Lounge นะครับ เล้าระดับ วี ไอ พี ของ บี จี ปทุมยูไนเต็ดซึ่งเป็นเล้าที่เปิดใหม่บริเวณอัฒจันทร์ฝั่ง The South Stand นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้าง เข้ามา เข้ามาแอร์เย็นฉ่ำเลยมีระดับ วี ไอ พี อยู่นะฮะ แล้วก็โอ้โหวันนี้มีทีมงานน้องเบลขอบสนามแมนเน็ตมาอยู่ด้วยนะครับใส่เสื้อทีมดีนะเนี่ยทีมเนี้ย ก็ที่เป็นห้องเขาเรียกว่าเป็น The Legend Lounge นะครับเป็นเล้าที่ บี จี ปทุมเนี่ยเพิ่งจะทำในฤดูกาลนี้นะครับมันก็อยู่บริเวณอัฒจันทร์ฝั่ง South Stand หรือว่าฝั่งทิศใต้มันจะเป็นสองห้องที่เขาทำมาเป็นห้องอย่างดีเลยนะครับแล้วก็ จะมีทั้งมุมเครื่องดื่มซึ่งคุณสามารถที่จะดื่มได้เต็มที่ตามสบายเลยจะมีน้องๆบริการอย่างดีมีเครื่องดื่มของทางค่ายสิงห์นั่นแหละว่ากันง่ายๆแล้วก็ฝั่งนี้เนี่ยก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นค็อกเทลจากร้านอย่างซอสามสายซึ่งระดับคุณภาพไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับมีห้องหับให้ได้นั่งกินอาหารกันอยู่ตรงนี้มีจอทีวีให้ได้ดูเผื่อดูไม่ทันภาพช้านะครับแล้วก็จะตกแต่งบรรยากาศต่างๆเนี่ยเป็นอของที่เกี่ยวกับ บี จี ปทุมผมบอกนิดนึงว่าในแต่ละวันที่มีการแข่งขันเนี่ยเขาจะมีนักเตะที่เรียกว่าเป็นตำนานหรือว่าเป็น the legend ของ บี จี ปทุมเนี่ยมาพบปะกับคนที่เข้ามาดูในห้องนี้แล้วก็จะมีการถ่ายรูปมาทำกิจกรรมร่วมกันในทุกแมตช์ที่ บี จี ทำการแข่งขันนะครับแล้วก็สามารถเลือกได้เลยคุณจะนั่งกินตรงไหนดูบอลยังไงจัดได้เต็มที่ไม่ใช่แค่ใน ตรงนี้เฉยๆข้างนอกด้วยเดี๋ยวพาไปดู บรรยากาศนะครับหลังจากที่ออกมาจากห้องในแอร์เรียบร้อยก็จะมาดูเกมการแข่งขันบริเวณหลังประตู บรรยากาศดีมากเป็นมุมหลังอาจารย์ฝั่งโซนเอสนะครับที่นั่งอย่างดีครับนี่ บึ๊บ นั่งดูได้เลย เนียนๆสามารถเอาเครื่องดื่มข้างในเนี่ยมานั่งกินแล้วก็ดูไปได้นะฮะเดี๋ยวเขาจะทำยาวเลยนะอันนี้มันสองบล็อกก็เดี๋ยวเขาจะทำไล่ไปรวมทั้งหมดประมาณเจ็ดบล็อกด้วยกันแล้วก็อีกหน่อยนี่อาจารย์ฝั่งนู้น ใกล้เสร็จแล้ว เมษายนเจอกัน ก็เรียกว่าอาจารย์ครบสี่ด้านแล้วก็บรรยากาศดีมากสำหรับ วี ไอ พี The Legend Lounge นะครับจะเปิดบริการในทุกเกมที่ บี จี ปทุมเล่นในบ้านนะครับคือห้องนี้สามารถที่จะจุได้ประมาณ ยี่สิบ คนนะครับราคาก็จะอยู่ประมาณที่ถ้าเป็นแมตช์แบบ Type B นะครับหัวละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับคือคุณสามารถเข้ามารับประทานอาหารซึ่งจะมีร้านอาหารระดับมิชลินหนึ่งดาวนะครับหรือกี่ดาวไม่แน่ใจแหละแต่ระดับติดมิชลินเนี่ยหนึ่งเจ้าทุกมื้อนะครับแล้วก็อาหารเป็นค็อกเทลจากร้านซอสามสายอย่างที่บอกไปมาบริการตลอดรวมถึงเครื่องดื่มซึ่งสามารถที่จะดื่มได้เต็มที่เลยนะครับห้องราคาอย่างที่บอก Type B เนี่ยมันประมาณ สองพันห้าร้อย แต่ว่าห้องนี้เนี่ยเคยเป็นสถิติสูงสุดเนี่ยห้องละ หนึ่งแสน บาทนะครับจำไม่ได้ว่าเกมไหนละก็คือหัวละ ห้าพัน บาทในเกมที่มันมันมีเกมที่มีความสำคัญมากๆเพราะว่าความน่าดูเนี่ยบิ๊กแมตช์เจอทีมใหญ่ๆหรือว่า เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกเนี่ยราคามันพุ่งไปถึงระดับหลักแสนแล้วนะครับก็สามารถที่จะมาใช้ห้องนี้ได้ก่อนเกมการแข่งขัน หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งแล้วบอลจบเนี่ยก็สามารถอยู่ได้อีกครึ่งชั่วโมงนะครับก็เรียกว่าเป็นบรรยากาศการดูบอลแบบ วี ไอ พี เลยคุณมานั่งแอร์เย็นๆก็ได้ดูถ่ายทอดสดผ่านจอทีวีดื่มกินเต็มที่แล้วก็เปลี่ยนบรรยากาศไปดูติดขอบสนามบริเวณหลังประตูสุดยอดมากครับ The Legend ของ บี จี ปทุมยูไนเต็ดครับ